สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็มาที่บ้านวังหินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา มาสำรวจแปลงนาดำนะครับ ที่มีการใช้เทคนิคเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว มาดูกันชัดๆถึงคนกอข้าวนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเดินเก็บข้าวและหญ้าปนในแปลงนาได้ง่ายนะครับ เพราะว่าพื้นดินแตกระแหงนะครับ ต้นข้าวก็สุขภาพดีนะครับ ไม่มีน้ำแช่ขัง จะมีหญ้าขึ้นอยู่บ้างก็เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้มาแย่งอาหารข้าวกิน
ต้นนาวาง
อันนี้เป็นแปลงนาข้าวหอมนิลนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ตัวปีหนึ่งแล้วก็ออกอำเภอไผ่ปีหนึ่งสองปีที่ผ่าน